กิจกรรมนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะโดยวันนี้กองพลทหารราบที่ 15 ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 10 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ ที่อาคารพุทธศาสนสถานกองพลทหารราบที่ 15 ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพลตรีเฉลิมพรคำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 พร้อมด้วยคุณสมฤดีคำเขียวประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ 15 และผู้บังคับหน่วยที่ขึ้นตรงกับกองพลทหารราบที่ 15 ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 71 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 โดยได้มีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 10 รูปถวายเป็นพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคล พิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และการลงนามถวายพระพร ตลอดจนกระทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์อันมหาศาลต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย พร้อมทั้งยังได้มีการพระราชทานพระทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยพร้อมทั้งเวชภัณฑ์ต่างๆและครุภัณฑ์การแพทย์ในการป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ปวงชนชาวไทยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์และได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญไปทั่วสารทิศ ทางนี้ได้มีการเชิญชวนกำลังพลและประชาชนร่วมกันลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์โดยกำหนดร่วมกันลงนามถวายพระพรระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ค่ะ